วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังถึงการต้อนรับของชาวเยอรมันต่อคนไทย ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอของเราในวันนี้ 10 เรื่องจริงเกี่ยวกับการต้อนรับขับสู้ของชาวเยอรมันต่อคนไทย ข้อเท็จจริงข้อที่ 1 ชาวเยอรมันหลายคนให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาสังเกตเห็นว่ามีใครบางคนเพิ่งย้ายมาประเทศนี้หรือต้องการความช่วยเหลือ ข้อเท็จจริงข้อที่ 2 วัฒนธรรมไทยได้รับการยกย่องอย่างสูงในประเทศเยอรมนีทั้งในด้านอาหารไปจนถึงจิตวิญญาณ ข้อเท็จจริงข้อที่ 3 ความสัมพันธ์ระหว่างชาวเยอรมันและคนไทยไม่ใช่เรื่องแปลก มีหลายครอบครัวที่เข้าหาคู่ครองชาวไทยอย่างเปิดเผยและอยากรู้อยากเห็น ข้อเท็จจริงข้อที่ 4 ร้านอาหารไทยได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศเยอรมนี เพราะไม่เพียงแต่เป็นสถานที่รับประทานอาหารเท่านั้น แต่ยังเป็นสะพานเชื่อมทางวัฒนธรรมอีกด้วย ข้อเท็จจริงข้อที่ 5 มีผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆที่สนับสนุนการบูรณาการอย่างแข็งขันไม่ว่าจะผ่านหลักสูตรภาษาหรือความช่วยเหลือในชีวิตประจำวัน ข้อเท็จจริงข้อที่ 6 พุทธศาสนามักได้รับความเคารพในประเทศเยอรมนีถึงแม้ว่าพุทธศาสนาจะยังเป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับหลายๆคนก็ตาม ข้อเท็จจริงข้อที่ 7 แม้ว่าชาวเยอรมันมักจะถูกมองว่าสงวนตัวแต่ความเคารพซึ่งกันและกันจะนำไปสู่ความเปิดกว้างอย่างแท้จริงได้อย่างรวดเร็ว ข้อเท็จจริงข้อที่ 8 ครอบครัวชาวเยอรมันไทยแสดงให้เห็นว่าวัฒนธรรมทั้งสองสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืนได้อย่างไร ข้อเท็จจริงข้อที่ 9 คนเยอรมันให้ความสำคัญกับการทำงานหนักและความน่าเชื่อถือซึ่งเป็นคุณสมบัติที่หลายคนเชื่อมโยงกับประเทศไทย ข้อเท็จจริงข้อที่ 10 ใครก็ตามที่เคยสัมผัสประสบการณ์การต้อนรับขับสู้ในประเทศไทยจะไม่มีวันลืมสิ่งนี้และมักจะเก็บประสบการณ์นี้ไว้ในใจเสมอ หากต้องการข้อมูลที่น่าสนใจเพิ่มเติมเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเยอรมนีและไทยโปรดติดตามช่องและกดไลค์ ขอบคุณ